คุณเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนนะคะก็คงอยากจะมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่ก็จริง ๆแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ทั้งนั้นค่ะ และวุ้นเพิ่งอ่านบทความหนึ่งนะคะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นโรคไตวายเรื้อรังเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะ วันนี้วุ้นเลยมาที่โรงพยาบาล Vejthani ค่ะเพราะวุ้นเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้จักโรคนี้ให้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันเลยค่ะ ช่วง 108 สุขภาพ 37 องศา ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับนายแพทย์วีรศักดิ์แพร่ชินวงศ์นะคะ ซึ่งเป็นอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ถามคุณหมอกันเลยนะคะว่าจริงหรือเปล่าที่คนไทยเนี่ยนะคะกำลังป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังเพิ่มขึ้นทุกปีอะค่ะ
ครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงพอวิทยาการทางการแพทย์เจริญก้าวหน้าขึ้น คนอายุมากขึ้นอายุยืนขึ้นกว่าเดิมนะครับโรคไตก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอยากให้คุณหมอพูดถึงความสำคัญของโรคนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมเพราะว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยอย่างที่บอกว่าไตเรามีหน้าที่สำคัญในการขับเกลือแร่ของส่วนเกิน แล้วก็ขับของเสียจากร่างกาย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยก็ทำให้ร่างกายขับเกลือแร่หรือว่าน้ำส่วนเกินไม่ได้ก็อาจจะมีภาวะน้ำท่วมปอดหัวใจวาย หรือว่ามีเกลือแร่สูงจนเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ
และสำหรับสาเหตุของการเกิดโรคไตวายเรื้อรังนี่คืออะไรคะ
ครับก็ที่พบบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นเบาหวานนะครับรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็โรคหัวใจแล้วก็โรคอื่นๆตามมานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เกิน
อืม ค่ะ
50%ก็จะเป็น2โรคหลักโรคหลักนี้นะครับผม
อืม ค่ะโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยนะคะ เกิดผลอันตรายยังไงบ้างคะ
ครับก็เวลาที่ผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของร่างกายเกือบทุกระบบเลย
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของโรคหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็หลอดเลือดเนี่ยสูงกว่าคนปกติหลายเท่าเลยครับผม
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้อาการของโรคไตวายเรื้อรังจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อาการมักจะเริ่มด้วยอาการที่ปัสสาวะอาจจะผิดปกติ เช่น ลักษณะของปัสสาวะเปลี่ยนไปมีสีแดงขุ่นขึ้น หรือว่าออกบ่อยขึ้นในตอนกลางคืน ต่อมาอาจจะเริ่มมีอาการบวม
อืม
มีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียนซึ่งมักจะเป็นอาการระยะหลังๆแล้วนะครับผม
ค่ะ อืมคุณหมอจะมีวิธีการรักษาโรคไตวายเรื้อรังยังไงบ้างคะ
คงต้องมีการรักษาโรคหลัก หรือว่าโรคดั้งเดิมของคนไข้ เช่น ควบคุมความดันโลหิตสูง หรือว่ารักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ดีที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็สำคัญก็คือเรื่องอาหารนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารลดเค็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาหารไขมันสูง แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการซื้อยาทานโดยที่ไม่ได้ผ่านการดูแลของแพทย์นะครับผม
ค่ะ แล้วโรคไตวายเรื้อรังนะคะ มีโอกาสรักษาหายได้ไหมคะ
ครับผมก็เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยก็มีการปลูกปลูกถ่ายไตนะครับผมก็คือมีการแบบเอาไตจากได้รับจากผู้บริจาคเนี่ยใส่เข้าไปให้ผู้ผู้ป่วย
อืม
ซึ่งก็จะกลายผู้ป่วยก็จะสามารถมีการทำงานนี้ก็ใกล้เคียงปกติ
อืม
นะครับผม
อยากให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคไตวายเรื้อรังอะค่ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกก็คือพยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ พยายามก็เช็คสุขภาพเมื่ออายุอายุเราเริ่มมากขึ้น ก็พยายามไปพบแพทย์เพื่อดูว่าเรามีพวกโรคเบาหวานไหมมีความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการซื้อยาทานเองโดยที่แพทย์ไม่ได้สั่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
พยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พยายามหลีกเลี่ยงทานอาหารที่รสเค็มมากๆ ก็จะช่วยทำให้บรรเทาหรือว่าลดโอกาสที่จะเกิดโรคไตในอนาคตได้ครับ
สำหรับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอในวันนี้นะคะวุ้นก็หวังว่าคุณผู้ชมคงนำกลับไปปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ห่างไกลจากโรคไตวายเรื้อรังกันมากขึ้นนะคะ ยิ่งเรารู้จักโรคนี้ได้มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะรู้วิธีการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับนายแพทย์วีรศักดิ์แพร่ชินวงศ์นะคะอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตที่มาให้คำแนะนำดีๆกับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 02 734 0000